วันที่ แปด สิงหาคมมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ หนึ่ง เวลาตีสองนาฬิกา ดัชนีสินเชื่อผู้บริโภคแบบรายเดือนประจำเดือนสิงหาคมจากธนาคารกลางสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าจุดหนึ่ง billion เป็น เจ็ดจุดสอง billion สอง เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ดัชนีการใช้จ่ายแบบครัวเรือนแบบรายปี ประจำเดือนสิงหาคมจากสำนักงานสถิติแห่งชาติประเทศญี่ปุ่น คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สาม เวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาที ดัชนีสินเชื่อธนาคารแบบรายปี ประจำเดือนสิงหาคมจากธนาคารกลางแห่งชาติประเทศญี่ปุ่น คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นข่าวโฆษณา bitazza Thailand พร้อม support คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณกำลังเจอปัญหาเรื่องการซื้อขาย รู้สึกกังวลเรื่องความปลอดภัยของสินทรัพย์ หรือมีคำถามเรื่องการยืนยันตัวตน เค วาย ซี ทีมงานลูกค้าสัมพันธ์ของ bitazza Thailand พร้อมดูแลและอยู่ข้างๆคุณเสมอ สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางหลักได้ที่แอป bitazza Thailand ในโหมดช่วยเหลือ เพื่อพูดคุยกับทีมงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ววันนี้ โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด